วัสดีครับผมสวนจักรพรรดิสวัสดีครับ นี่ ผมกำลังที่พามาเบิ้ง ไอ้วิธีหองปุ๋ยคอกครับ ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักเขาเนี่ย ไอ้หองก้นหลุมไว้เพราะว่าผมขุด ผมขุดหลุมไว้แล้วครับผมนี่ ขุดหลุมเสร็จไปแล้ว <coughs> เพราะว่า ขุด ขุด ก็คือขุดครั้งเดียวเลย <laughs> ขุดไม่ว่ารวดเดียวแล้วจะค่อยมาใส่ปุ๋ยหมักก็ปุ๋ยหมักรวดเดียวคือกัน จะค่อยมาปลูกครับผม แต่เทคนิคผมคล้ายๆว่า ผมก็ใส่ไว้ก่อนใส่ไว้นี่ประมาณอาทิตย์หนึ่งใส่ไว้แล้วก็ผมก็จะมาคลุกดินอีกทีนึงครับผม ใส่ใส่เทใส่เทใส่เดี๋ยวผมก็มาคลุกดินไว้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง หลังจากนั้นผมก็อาศัยว่าตากดินอย่างไว้ในตัวนะครับตากดินตากอย่าง ผมก็บ่รู้หรอกว่าดีบ่ดีก็ลองเฮ็ดเบิ่งครับผมก็ศึกษาใน YouTube แต่มันบ่ บ่เห็นท่านใดผู้ใดยังเฮ็ดแท้เฮ็ดแบบนี้ครับผมก็เลยลองเฮ็ดเองเพิ่นมีแต่ขุดแล้วปลูกเลยผสมดินปลูกเลยนะผมก็บ่รู้ว่าแบบใดถูกแบบใดผิดหรอกครับผม ก็ เกษตรครับผม เราทดลอง เกษตรก็เป็นคนแบบทดลองได้ครับ ผมก็เป็นเกษตรมือใหม่รุ่นใหม่ กำลังมักทดลองครับบ่รู้ว่าถูกถูกหรือผิดผมก็เฮ็ดไปครับ เราก็เฮ็ดหลายๆวิธี อันนี้ก็เป็นซ่องที่ผมลองเฮ็ดอีกอย่างหนึ่งก็คือหกครับหกเมตรอันนี้ห่างกันประมาณ เก็บสี่เมตรครับมันบ่ฮอดสี่เมตรเดียวมัน คูคูน้ำพอมันบังคับ บังคับไอ้ บังคับประมาณนี้แหละครับบังคับไป มันมันแคบโพดนะมันแคบเกินที่จริงเราต้องเอากว้างกว่านี้ครับ อันได้ห้าคูณหกครับพอดีผมว่า หรือว่าหกคูณหกครับ แต่ผมก็ลองเฮ็ดเบิ่งหลายๆแบบให้เป็นต้นแบบให้เป็นตัวอย่างให้ แต่แต่ไอ้ฝั่งนั้นผมก็เฮ็ดไอ้ห้าคูณคูณหกด้วยครับขอคูณนั้นห้าคูณหก อันนั้นก็ห้าคูณหกห้าคูณหกคือกัน แต่อันนี้มัน มันเป็นคูน้อยพอดีครับแต่อันนี้ก็ ประมาณหกหกคูณห้าห้าคูณหกก็คือกัน อันนั้นปุ๊กคันคันละเหวเฮ็ดไว้หลายๆอย่างเป็นตัวอย่างครับผมตัวอย่างเวลาเพิ่นมามาเบิ่งงานมาเบิ่งสวนแถวแถวนี้บ่มีบ่ค่อยมีผู้ใดขุดคลองเฮ็ดไอ้ ขุดคลองเฮ็ดแบบนี้กันครับผมเพราะว่าของผมอยู่ตัว อำเภอภูหลวงจังหวัดเลยครับผมนี่บ่บ่บ่ค่อยมีแถวนี้บ่บ่มีใครส่วนมากจะบ่มีเลยครับบ่มีแบบขุดคลองแบบนี้ครับอาจสิมีกันน้อย น้อยครับ ส่วนน้อยครับที่จะขุดคูน้ำขึ้นมาเฮ็ดนี้ ความเป็นที่นาก็เพิ่นก็ย่านเสียดายนาเสียดายดินไปนะ นี่ เดี๋ยวผมจะพามาผมถ่ายผู้เดียวครับย่างผู้เดียวนี่ มันจะคูน้อยเด้อครับห่างกันประมาณสามเมตรครึ่ง เพราะผมเฮ็ดเป็นฟันปลาครับสลับฟันปลาแต่ระยะระยะนี้นะหกเมตร หกเมตรครับนี่ นี่ หกเมตรได้ครับนี่ มานี่มันก็เป็นฟันปลาครับ สลับไปสลับมาเห็นไหมครับ มันก็อาจจะอยู่ห้าคูณเอ้ยสี่คูณหก ไปครับ ก็ลองเบิ้งครับ ที่จริงเขาใช้ยืดไอ้จากเจ็ดคูณห้าอย่างนี้ก็ได้แต่ผมผมตั้งใจเฮ็ดไว้ให้เป็น กรณีศึกษา อ่ะเดี๋ยวคลิปเป็นที่ยาวเดี๋ยว มา เฮ็ดวิธีใส่ปุ๋ยคอกก็ผมก็ ใส่ใส่ไปอย่างนี้แหละครับหนึ่งใส่เบิ้งเป็นตัวอย่างจากหลุมนึง นี่ ผมก็บ่ค่อยมีอย่างหรอกครับอันได้สาระได้บ่ได้สาระได้ได้ประโยชน์กะนำไปปรับปรุง แก้ไขในสวนเราด้วยครับเด้อผมก็เฮ็ดให้เบิ่งซื่อ นี่แล้วก็หองอันนี้ผมหองไปประมาณสองถ้วยแล้วผมก็ใช้อีกสองถ้วยพอ บางคนก็ถามว่าเอ๊ะมันมีอย่างอยู่ในนี้เดนบออยากรู้สงสัย <laughs> ผมผมก็ใส่ดาๆเลยใส่มั่วๆเลยครับผม ผมมี ไอ้ ไอ้เคยอย่างวะขี้มันนะครับขี้มันขี้มันสับปะหลังนะเพราะว่าผมอยู่ติดกับร้าน ร้านมัน ติดกับร้านมันแล้วเพิ่น เพิ่นกับผมก็ไปขอเพิ่นครับผม เพิ่นก็ให้ นี่ ปกติเพิ่นก็เสียไปใส่ต้นไม้ต้นไร่เพิ่นแต่ ผมเห็นเพิ่นเอ๊ะ ไปขอก็น่าหรอกผมก็ไปขอเพิ่นเพิ่นก็ให้ครับผมขอบคุณเพิ่นหลายๆเท่าแก่ เพื่อนบ้านกันมีอยู่สองหลังนี่แหละครับ <laughs> นอกนั้นอยู่ไกลหมู่นี่ อาศัยเพิ่น นะครับเอามาเบ้าเรื่องของเฮาต่อก็มี มีอย่างเดียวที่ส่วนผสมที่ผมเฮ็ดไว้นะ นะครับ มีมีอย่างก็ละ มีขี้มันครับมีขี้มันแล้วก็เนี่ยครับ มีขี้มันมีแก๊บแก๊บดิบเขานะครับ ขี้แก๊บเขานะครับแล้วก็มีขี้ไก่ นี่ขี้ไก่เห็นไหมครับก้อนขี้ไก่ดำๆนี่ อย่างโบยุ่ยดีแค่ ผมก็มาหมักไว้ในหลุมอีกตัวหนึ่งแต่ก็เย็นแล้วครับบ่ฮ้อนแล้ว นี่เออมีหนอนขึ้นนะครับ มาเจาะขี้ไก่ ขี้ไก่ล้วนๆครับบ่แม่นไก่แก๊บนะครับขี้บ่แม่นขี้ไก่แก๊บขี้ไก่ล้วนๆเลยแต่แก๊บผมเอามาใส่กระฮัก ครับผม นี่ มีสามอย่างที่ผมใส่ไปเหมือนกันนะ ก็หมักที่ไม่ดูแล้วล่ะครับสองเดือนละสองเดือนสามเดือน ก็มาใส่นี่แหละครับ คลิปเป็นชิ้นยาว นี่แหละครับ เดี๋ยวสิลองเฮ็ดได้เบิ่ง เฮ็ดจังไหนเด้ผมก็ใส่ไปอย่างนี้นะเฮ็ดผู้เดียวครับถ่ายกับไอวิดีโอก็ถ่ายผู้เดียวเด้อครับ เดี๋ยวผมสิใส่ไม้หนีบผมไว้ก่อน นี่สั้นบ่ ลองก็ได้ ไม้หนีบซื้อมาแต่คลองถมเอ้ยบ่แม่นคลองถม ร้านทุกอย่างยี่สิบบาท ซื้อมาอะไรยี่สิบเด้อครับตัวนี้นี่ ใส่ดีเลยแหละ ประหยัด ผมก็หนีบไปอย่างอย่างก็ได้ นี่ สั้นบ่ เดี๋ยวผมตั้งให้มันตรงๆก่อน ปั๊บ เอาบ่อยู่ซ้ำหันเนาะ ตัวนี้ผมก็ได้ ถือโพด ยี่สิบบาทเดี๋ยวซื้อมาอยู่ ขอแต่ใส่ทายไปได้ครับอย่าลงทุนหลาย เอาเฮ็ดเพื่อความรู้ สัสๆเลยเนี่ย <laughs> สวัสดีครับสวัสดีอย่างเป็นทางการ ใส่ไปครับเฮ็ดไป ว่าเฮ็ดผู้เดียวดิ ผมใส่ละห้าถ้วยพุ่นเลยครับ คลิปผมก็สิยาวเด้ผมบ่ได้ตัดเด้ สี่ถ้วยห้าถ้วย นี่ ครับ วิธีใส่ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักครับ ที่ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักมะพร้าวน้ำหอม ปลูกพร้าวน้ำหอมบ้านแพ้วครับผมตูดจีบบุกเพิ่นว่าผมสั่งมาแต่ พุ่นพุ่นละฝากให้เพิ่นซื้อมาให้ ให้เพิ่นมาส่ง นี่ครับ เห็นปะ วิธีเราจะปลูกมะพร้าวน้ำหอมบ้านแพ้ว ปะ เพิ่นเอามาแต่บ้านแพ้วเดี๋ยวผมก็บอกเอิ้นว่ามะพร้าวน้ำหอมบ้านแพ้วแล้วครับ ตูดจีบพูนผมเพาะไปพูนครับปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกก็อยู่ครับ ที่ได้ปลูกกันแล้วครับ มื้อนี้วันที่ เฮ้ยถ้า ผม ผมบ่มั่นใจไปผมก็เลย ประมาณวันที่เท่าไหร่วะ ยี่สิบหกบ่ อืมประมาณนี้แหละครับยี่สิบหกยี่สิบเจ็ด ผมจำวันที่พอดีว่าช่วงนี้ มันเป็นในหยุดผมขายของตลาดนัดอะครับแล้วพอดีว่าเพิ่นหยุดตลาดนัด ผมก็เลยบ่ได้ใส่ใจมื้อบ่รู้ฮอดว่ามื้อวันหยังมื้อนี้แล้วก็ เวลานะผมเบิ่งอยู่แต่บ่รู้มื้อบ่รู้วันที่ครับผมผมลืม เพราะว่าผมบ่ได้ขายของนะครับหยุดไอ้โควิดนะครับเพิ่นบ่ให้พอให้บ่ให้ไปขายของ เดี๋ยวเวลาวันที่เดี๋ยวผมสิลงไว้ทางใต้คลิปนี่แหละครับ บ่รู้ว่ามื้อนี้วันที่หยังผมก็ ลืม นี่แหละครับผม ฝากติดตามคลิปผมไปเด้อครับผมก็พยายามเฮ็ดคลิปดีๆเฮ็ดคลิปไอ้ เกี่ยวกับเกษตรเฮ็ดหลายอย่างอยู่ครับผมปลูก ไผ่ บงหวานปลูก ไผ่สร้างมนปลูกกล้วย กล้วยน้ำว้ากล้วยหอมก็จะมาลงตรงนี้เดี๋ยวผมมาท้ายเบิ่งเฮ็ดนึง สิก็ อันนั้นเป็นไผ่บงหวานนี่ไผ่สร้างมนครับ แล้วก็จะปลูกเงาะ ไอ้แล้วก็มี ขนุนครับขนุนอยู่พุ่นมันมี แล้วก็จะมีไอ้ ฝรั่งกิมจูมี ดอกขจรเดี๋ยวผมจะมาทายให้เบิ่งเรื่อยๆครับผมแล้วก็มีมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองมะม่วง เขียวเสวยโอ้ปลูกหลายอย่างครับผมปลูกเป็น ผมสิพยายามปลูกเป็นยี่สิบสามสิบอย่างพอได้ละมุดสตอ ไม่ หลายอย่างครับผมมะม่วงฟ้าลั่นที่อย่างเบยปลูก โอ้มีหลายอย่างหลายอย่าง ของแท้เลยครับอย่างหลายอย่างเลยอันนี้กันที่ผมเฮ็ดไอ้เป็นวิธีเฮ็ดแก๊บดำให้เบิ่งครับเฮ็ดแก๊บดำคลิปนี้ยาวเด้อครับมีประโยชน์แดบ่มีประโยชน์แด นี่ นะครับอันนี้ก็เป็น วิอันนึงก็ผักบุ้งแก้ว งามแล้วครับเดี๋ยวเมื่ออื่นนี่ก็ผมได้ตัดออก อีกรอบหนึ่ง ตัดออกก่อนบ่รู้ว่าได้ได้จากมัดแต่ก็เป็นรายได้ให้กันครับเพิ่นโทรมาจองหลายๆเลยครับ เกี่ยวกับผักบุ้งนี่ผมปลูกผักบุ้งไว้ ผักกันจองก็กำลังแตกครับผมผักกันจองก็ แตกอยู่ริมนี่นะครับมันอยู่ป่าอยู่อย่างนี้ เดี๋ยวมาอัปเดตได้เบิ่งเรื่อยๆแล้วครับนี่ ผักบุ้งแก้ว แล้วก็ซื้อปลามาปล่อยเดี๋ยวผมไปซื้อปลาอยู่ ให้ผมจะเข้าไปซื้อกันเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตวิธีไปเรียกซื้อปลาพันปลาผมครับ เอาครับผมขอบคุณหลายๆที่ติดตามผมที่เบิ่งผมจนจบ ท่านผู้ใดได้เบิ่งมาจนฮอตตอนนี้ก็ที่ได้ยินผมบอกว่าขอบคุณหลายๆที่เบิ่งคลิปผมนี่แหละครับ ขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อ ขอบคุณครับสวัสดีครับผม